สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ FIX INK Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้มีออเดอร์เป็นเครื่องDFT Plus นะฮะตัว 2 นะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายวิธีส่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็มีลูกค้าต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นประเทศลาวพม่า หรือลูกค้าต่างประเทศไกลๆนะครับ ก็ทักถามกันเข้ามาเยอะว่าส่งแบบไหนบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอันนี้ประเทศลาวนะครับ อย่างประเทศลาวเนี่ยเราก็ส่งผ่านเคอรี่นะครับ แล้วก็ให้เคอรี่เนี่ยส่งไปที่ขนส่งนั้นอีกทีหนึ่งที่จะไปประเทศนั้นๆนะครับ อย่างเช่นขนส่งเจนุสนะครับ เราส่งไปถึงเจนุสแล้วก็ส่งต่อไปที่ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือขนส่งที่อยู่ในไทยนะฮะแล้วก็จะส่งไปประเทศลาวนะครับ ถ้าเป็นพม่านะครับก็จะเป็นขนส่งที่ต่างนะฮะแม่สอดนะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะเป็นขนส่งของ DHL นะครับที่ไกลๆนะฮะก็จะใช้บริการของ DHL นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นของประเทศลาวนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าอยู่ประเทศอะไรนะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาถามได้นะ พอดีว่าผมไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะครับ ผมพูดภาษาไทยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าอยู่ใกล้ตรงไหน หรือสะดวกขนส่งตรงไหนที่สามารถส่งไปหาลูกค้าได้ เราจะส่งไปหาขนส่งนั้นนะครับ อย่างเช่นเจนุสแบบนี้นะครับ หรือลูกค้าสั่งเครื่องมาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเราหาวิธีส่งให้นะครับ เราก็มีบริการให้ทุกรูปแบบนะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวเครื่องกันนะครับ เป็นงานสกรีน DFT พัดรุ่น2นะฮะตัวนี้ก็มีตัวเลื่อนฟิล์ม 2 ระบบนะครับ มีทั้งปุ่มกดด้านนี้นะครับ แล้วก็รีโมทด้านนี้นะครับ จะเป็นลูกค้าสปป.ลาวนะครับ ตัวนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่หมึกไปให้นะครับ ก็ลูกค้าต่างจังหวัดหรือเราส่งขนส่งเนี่ย เราจะให้ลูกค้าไปเติมหมึกเองนะครับ เพราะว่า เผื่อเกิดอันตรายนะครับ เวลาใส่หมึกไปนะแล้วถ้าหมึกมันหกนะครับ เครื่องจะเสีย อ่ะมาดูด้านนี้นะครับ ก็เติมหมึกตามนี้เลยนะครับ ส่วนสีขาวเติมตรงนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราเสียบปลั๊กนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ พอเครื่องขึ้นไฟตรงนี้นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ที่เหลือลูกค้าเติมหมึกนะฮะแล้วก็กดเริ่มระบบในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้เราเปิดเครื่องก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่หมึกนะให้เราเช็ค เครื่องก่อนว่า error ไหมนะฮะการขนส่งมีการผิดพลาดไหมทำให้การทำงานของเครื่องเนี่ยผิดพลาดไหมนะครับถ้าแบบนี้ก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ที่เหลือเราก็เติมหมึกนะเติมหมึกเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มนี้นะครับ ประมาณ 10 วินะครับ หรือ 15 วิหรือกดจนกว่าไฟตรง power ตรงนี้จะกระพริบนะฮะก็ปล่อยให้เครื่องมันเริ่มระบบใหม่นะครับ ต่อมาผมจะ test ตัวเลื่อนฟิล์มนะครับ ตัวเลื่อนฟิล์มก็ใช้งานง่ายนะครับ เครื่องที่มีตัวเลื่อนฟิล์มนะเดี๋ยวใส่ฟิล์มก่อน เดี๋ยวลองกดเลื่อนดู อันนี้ผมกดปุ่มด้านนี้นะครับ ก็ทำงานปกติ นะครับ ตัวเลื่อนฟิล์มก็ใช้งานปกติมาดูรีโมทกันบ้างนะครับ ตัวรีโมทก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบตัวเลื่อนฟิล์มนะครับ ตัวเลื่อนฟิล์มก็ถ้ามีตัวเลื่อนฟิล์มเนี่ยก็ใช้งานง่ายเลยนะครับ เราสมมุติว่าเราใช้ไม่เยอะนะครับ เราใช้นิดเดียวเราก็ปริ้นนะครับ ที่เหลือเราก็ตัดกลับเข้าไปพิมพ์ใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น งานสกรีนของ DFT นะครับ ที่มีตัวเลื่อนฟิล์มนะครับ ก็ test เครื่องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแพ็คของเนี่ยส่งให้ลูกค้านะครับ เราส่งไปที่ขนส่งเจนุสนะ แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวขนส่งที่ไทยเนี่ยก็จะส่งไปให้ลูกค้าเองนะครับ เราก็จะให้ในขนส่งเนี้ยส่งต่อไปนะครับ ก็ได้เครื่องแน่นอน 100%นะครับ ในประเทศลาวหรือประเทศพม่าหรือมาเลเซียหรือเพื่อนบ้านเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านหรือต่างประเทศนะครับ ได้ของครบกันหมดนะครับไม่ว่าเราจะส่งผ่านขนส่งอะไรนะครับ ก็ถ้าสนใจสินค้าเนี่ยก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับ เรื่องส่งของเนี่ยไม่มีปัญหาถึงมือลูกค้าแน่นอนนะครับ ก็ add ไลน์ @fixink นะฮะพิมพ์ @FIXINK นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ส่วนวันนี้ FIX INK Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ